อี พี นี้เรายังคงขับมอเตอร์ไซค์ลัดเลาะอยู่ในอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ และผมจะพามานอนโฮมสเตย์กลางป่า เสพวิวขุนเขาในหมู่บ้านชาวอาข่ากับที่พักที่มีชื่อว่า Yazama Homestay สวัสดีครับ ผมณัฐกิจ และคุณกำลังออกเดินทางไปกับ BACKPACKAHOLIC แบกเป้เดินทางครับ ผมยังอยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็หลังจากที่ออกมาจากโป่งแง่นนะครับ เอ่อ เราไปทั้งเดินป่าล่องแพนะครับ ทำกิจกรรม adventure ต่างๆ มากมายมานะครับ แล้วก็เลยอยากที่จะชวนมาพักผ่อนสบายๆกันบ้างนะครับ ที่นี่เป็นชุมชนชาวอาข่าครับ แล้วก็เราก็จะพักกันที่ Yazama Homestay นะครับ แน่นอนว่ามา Yazama Homestay เนี่ย ดูรีวิวมา เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็น signature ของ Yazama นะครับ ก็คือว่าจะต้องขึ้นบันไดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าขั้นเนี่ยไปที่ตัว Homestay นะครับ ไปเหนื่อยกันอีกรอบหนึ่งครับ ที่พักจะเป็นเต็นท์นะครับ แต่ว่าก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ นี่ นี่คือห้องน้ำ หลักก็คือห้องน้ำจะอยู่หลังเต็นท์นะครับ นี่แล้วก็ในส่วนของเต็นท์ครับ Yazama เป็นภาษาอาข่าแปลว่าป่าใหญ่ ซึ่งตรงกับคอนเซปต์วิวหน้าบ้านที่รายล้อมไปด้วยต้นไม้และก็ภูเขา ที่พักได้ไอเดียมาจากบ้านของชาวอาข่า ทำจากไม้ไผ่เกือบทั้งหลัง เน้นความกลมกลืนเข้ากับธรรมชาติ ที่ผมชอบก็คือวิวภูเขาที่มองได้ สามร้อยหกสิบ องศา และบรรยากาศที่เงียบสงบของชุมชนเล็กๆแห่งนี้ หากเดินทางมาจากเชียงใหม่ก็ใช้เวลาเพียงแค่ประมาณชั่วโมงกว่าๆ หลีกหนีความวุ่นวายจากตัวเมืองก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากเลยทีเดียวครับ ตอนกลางคืนมีการแสดงของชาวอาข่า เป็นการละเล่นร้องเพลงในภาษาที่ฟังแปลกหู แต่ก็สนุกและก็สร้างความเพลิดเพลินได้ดีทีเดียวครับ ที่ Homestay วันนี้มีการแสดงของชาวอาข่าด้วยนะครับ
Aqyawfmaf yawf aer lof-aer
เดี๋ยวเรามาดูกันบรรยากาศ
laer tiq ma bafbaf ni ter bafbaf maqmr mir-aer, aqyawf lu nga laer aqdaq
ยา ฮอ มา มาเบ เลลอยา เดบอชอเอเดบอชอจุยนาญาเลเดบอชอเอเดแค่ยอลอแค่ซีโอเอมีแค่มือเนอาเล อาเดเลชอยากากาเอยากากา จีโคกาเอซุงโกฮอแมกาโลมา ยากากาเอยากากา แช่คาคาเอแช่คาคา ทีโคคาเอซุงโกฮอแมคาโลมา แช่คาคาเอแช่คาคา ยาโมโมเอยาโมโม ทีโคโมเอซุงโกฮอแมโมโลมา ยาโมโมเอยาโมโม แช่เยเย แช่เยเย ทีโคเย ซุงโกฮอแมเยโลมา แช่เยเย แช่เยเย แช่จองจองเอแช่จองจอง ทีโคจองเอซุงโกฮอแมจองโลมา แช่จองจองเอแช่จองจอง Bonne.
ส่วนตอนเช้าตื่นขึ้นมาพร้อมเสียงไก่ขัน ทานข้าวเช้า แล้วก็สั่งชานมเย็น สายๆค่อยเดินทางกลับ วันนี้ออกจาก Yazama แล้วนะครับ เราก็จะเข้าไปที่ตัวเมืองเชียงใหม่ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกๆเรื่องราวการเดินทาง สำหรับ อี พี นี้นะครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ